สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้ก็มาในไร่นะคะ ก็ ไม่ได้มาทางข้างหลังบ้านนะคะ ต้องอ้อมมา อ้อมไร่มานะคะ ก็จะเป็นถนน เป็น ลูกรัง หรือว่าหินเกล็ดนะคะ อันนี้ก็เกี่ยวข้าวโพดไปแล้วนะคะ ใช้รถเกี่ยวนะคะ ใช้รถเกี่ยว อันนี้ก็ อันนี้เกี่ยวเสร็จไปเมื่อ เมื่อวานนะคะ เมื่อวานกับเมื่อคืนนะคะ ก็เลยเดินมาดู ตรงนี้รกอีกแล้ว เดี๋ยวต้องเดินมาดูว่า มีข้าวโพด อุ้ย มีข้าวโพด ร่วงลงเยอะหรือเปล่า หรือว่าที่เขาเรียกว่าข้าวโพดลงนะคะ พอดีเลยฝนตกมาอีก เพราะว่ารถ รถจะหัก ข้าวโพดที่ล้มแบบนี้ไม่ได้นะคะ เราจะต้องมาเดินเก็บ บางทีเขาก็จะหักมาแล้วก็กระเด็นมาแบบนี้นะคะ คือเราจะต้องมาเก็บนะคะ เนี่ย ถ้าข้าวโพดล้มแบบนี้ เราจะเก็บ เราจะต้องมาเก็บเองนะคะ ถ้าเราไม่มาเก็บเองจะจ้างคนเก็บก็ได้นะคะ หรือว่า เยอะเลยนะคะ ก็คือข้าวโพดที่ต้นล้มนะคะ ก็ รถจะเก็บเกี่ยวไม่ได้นะคะ เขาจะเกี่ยวได้เฉพาะที่ต้นตั้งๆแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เป็นข้าวโพดอาหารสัตว์นะคะ ก็เลยไม่ได้ ลงคลิปแต่เช้านะคะ เพราะว่ามัวมาดูในไร่ก่อนนะคะ ข้าวโพดปีนี้ก็ราคาดีนะคะ ถังหนึ่งก็ ร้อยแปดบาทนะคะ ตอนนี้นะคะ ณ ปัจจุบันนี้นะคะ ก็ยังพอได้นะคะ วันนี้แดดแจ่มมากๆเลยนะคะนี่ขนาดยังเช้าอยู่นะคะ ส่วนมองที่เห็นไปนู้นก็คือ เป็นวัดนะคะเป็นวัดหนองไผ่ล้อมนะคะ ส่วนที่มองเห็นเขาลิบๆนู่นก็คือ เขาดอนดึงนะคะ ส่วนที่มองเห็นเป็นป่าทึบๆตรงนี้ก็คือเป็นเป็นบ้านของอิสลามนะคะที่มาอยู่ที่นี่เพียงกลุ่มเดียวนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ